เดี๋ยวครับผมตอนนี้เราจะไป ผามะนาว ไปกันสองคันครับ ต้องพูดเยอะอ้าว Run. ทางเข้าผามะนาว ก็จะประมาณนี้ ถนนแบบนี้นะครับผม ถ้าใครอยากมาก็แนะนำให้ขับทัวริงมา ถึงสักที ครับผมเดี๋ยวพาเดิน ดู วิวครับผม สวัสดีแฟนๆหน่อยเร็ว คนนี้คนที่ หลายคนคงเห็น ที่เขาไปนั่งอยู่กลางถนน ไปเดี๋ยวเดินไปก่อนเด้อ
จะไปฝั่งไหนก่อน
เดินจากฝั่งนี้ดีกว่า วิวฝั่งไหนสวยกว่า
ตรงนู้นเหรอ
งั้นก็ไปจากฝั่งนี้ก่อน อำเภออะไรนะกับเชิง
กับเชิง
ครับกับเชิง
ไม่ใช่อำเภอสุรินทร์
อำเภอสุรินทร์
จังหวัดกาบเชิง
อำเภอกาบจึง
บรรยากาศรอบๆ
ไหนลอง
ตรงนี้ก็สวยครับผม
นอแบตหมด
ไม่มันพักหน้าจอ ลองอะไร
แอดมินเพจอะไรครับนี่
ครับ เป็นช่องครับช่อง YouTube
ช่อง YouTube
ครับผม
ช่องอะไรครับจะได้ติดตาม
KMG สายพลิกครับ
ครับผม
สายพลิก ครับผม
เนี่ยถือ GoPro ถ่ายหน้าตัวเองปุ๊บแล้วก็กระโดดลง
<laughs> มันจะไม่ได้ทำช่องต่อนะ
อย่าเลยพี่เขามันน่ากลัวเนาะ กระโดดไปมันก็ นกมา
คอนเทนต์ใหม่
คอนเทนต์ใหม่ นี่ครับผม วิวแต่ถ้ามาช่วง เช้าๆน่าจะดีกว่านี้ใช่ไหมครับ
เข้ามากางเต็นท์นอนกันเต็มอยู่
อ๋อกางเต็นท์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้างบนครับ
เห็นว่า เขาไม่ให้กางเต็นท์แล้วไม่ใช่
เริ่มวันที่1 กุมภาครับ
เริ่มกางเต็นท์ได้อีก
ไม่ปิด
อ๋อปิดไม่ให้กางเต็นท์
กางเต็นท์วันที่1 กุมภา
<laughs> 1 กุมภา ถ้าใครจะ มากางเต็นท์นอนก็
โอ้ตอนเช้าหนาวนะเด้อ10 องศาครับ
เดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติ
เมื่อวานก็ 10 แต่เมื่อเช้านี้อุ่นหน่อย
อุ่นใช่ไหม
วันก่อนก็10เห็นแอดมินมาหลายแอดมินอยู่ครับชุมชนคนสุรินทร์ก็มาเขามานอนอยู่นี่ครับกลางเต็นท์
อ๋อ อันนี้ถ้าใครอยากมาก็ต้องรีบมาเดี๋ยวเขาจะปิดแล้ว
ใช่ ปลอดภัยครับมีพนักงาน
มีพนักงานคอยลักขโมยสิ่งของอยู่ <laughs> อันนี้พูดเล่นครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับผม มีพนักงานบริการอย่างดี นี่ครับผมเส้นทางธรรมชาติ เดินลงไปทางนี้ วิวถ้าเป็นฝั่งนั้นมันเป็นจังหวัดอะไรประเทศอะไร
ไหน
ฝั่งโน้นอ่ะ
เขมร
อ๋อถ้าไปฝั่งโน้นก็จะเป็น ประเทศกัมพูชาครับผม กัมพูชาแล้วฝั่งโน้นอุ้ย กัมพูชาตรงนี้แหละที่เขา รบแย่งชิงกันใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ป่ะ
อีกที่นึง
อีกสิ่งหนึ่งใช่ไหม ผมเดินดีๆนะ อันนี้น่าจะเป็นทหารยุคก่อน <laughs> ยุคก่อนได้ไงวะ ซุยจริงๆเลยกู เอา นี่ครับ เป็นทหารที่ถูกจ้างมา ที่ยังมีชีวิตรอดเมื่อพันปี <laughs> ที่ยังคอยปกปักรักษา จุดถ่ายรูปปะเดี๋ยวกูถ่ายให้
ใช่
ใครอยากถ่ายเดี๋ยวไปเอา
นี่ไงเอาโกโปรสองสาวด้วย
ไหน
นู่น
ฮะ
เพราะว่างวดนี้335จริงบ่
อ๋อนะครับ ใครซูมได้ก็ซูมไปครับ <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวโดนการคอครับผม สอนนานไม่ได้ ป่ะ
อันนี้ก็เกิดจากการที่อะไรวะ
ฮะ
ฝนตกมาทุกวันทุกวันนะครับเกิดจากน้ำกัดเซาะ
ฝนตก นั่นแหละ ใช่เมื่อพันปีก่อน
ฝั่งตรงนี้ก็จะมีพระให้มากราบไหว้ด้วยนะ
นะครับผมใคร มาขอพรขออะไรก็
ขอหวย
ขอหวยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นขอหวยครับผม
แนะนำใครที่จะมานะครับถ้ามีรถวิบากก็ดีนะ
แนะนำเป็นพวก ทัวริงวิบากครับผมน่าจะขับมัน
โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้แหละ
นินจา
พี่ครับซูมเสายังไงวะมันต้องซูมผ่านมือถือ
นินจานี่ยากลำบากครับถ้าขับเร็วรับรองหัวทิ่มแน่นอน
หัวทิ่มครับผมเมื่อกี้ก็ไฟต่อกันเลยครับ อันนี้เสียงดูคติใช่ไหมแฟนพันธุ์แท้บิ๊กไบค์
อันนี้จะเป็น Panigale V4 ครับผม
ดูคติ V4 ครับผมเดี๋ยวรอดูครับเสียงโคตรโหดอ่ะ
เสียงโหดมาก
พอดีก็เด V4 มาครับ พานิกเล่ V4 ของเรา แม่ ไม่หรอกน่ารัก
ไม่หรอกแต่พยักหน้าคืออะไร
<laughs> นะครับ เขาบอกว่าเขาทุเรศไหมผมจะตอบตรงๆก็เกรงใจเขา
ครับบอก
นี่ครับผมสำหรับคนที่ อยากมากางเต็นท์นอนครับผมเขาบอกว่าบรรยากาศช่วงเช้าๆจะหนาวมากแล้วก็หมอกก็จะเยอะมาก
ใช่ครับหมอกนี่เต็มเลยครับหมอกมาจาก
เต็มแล้วครับ ไฟไหม้
ควันไฟ
<laughs> ไฟไหม้
<laughs> ควันไฟที่ก่อตอนเช้า
ไฟไหม้ครับ บรรยากาศก็ น่านะน่ากางเต็นท์ นอน
ช่วงนี้ แดด แดดออกแดดออกจัดแล้วนะแต่บรรยากาศก็ยัง
แต่ก็ยังเย็นอยู่ครับผม
ไม่ร้อนเท่าไหร่
เพราะเรามาตอน5 โมง <laughs> 17 นาฬิกาบรรยากาศก็เลยเย็น
ไปฝั่งนู้น
ไป เดี๋ยวเดินไปฝั่งโน้นต่อครับ เธอก็จะอยู่กับผมทุกที่ครับทุกสถานการณ์ มาขึ้นมา บรรยากาศร่มรื่นครับผม ลมพัดเย็นดี หมดแล้วเนาะ น่าจะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละเหนื่อย
ก็มีฝั่งนั้นอีกฝั่งนั้นก็เหมือนกันนะครับ อยู่ที่เราว่าจะเลือกถ้าสำหรับคนที่จะมานอน จะมากางเต็นท์นอนนะครับก็ เลือกเอาครับอยากนอนตรงไหน แค่นั้นเลย <laughs> ไม่นอนตรงนี้ก็ไปนอนตรงโน้น
สำหรับสายแคมปิ้งชิลๆนะ
ใช่ครับผมเบียร์เย็นๆ
แต่ตอนนี้ยังไม่เย็นนะครับต้องรออีกประมาณ5-6
ใช่ครับ
ชั่วโมง
จัดเบียร์สักลังหนึ่งมากันสัก 4-5 คน เมาแล้วก็ตีกันฆ่ากันเอง <laughs> แล้วก็เกิดเหตุฆาตกรรมครับ ครับอันนี้ไม่แนะนำ <laughs> ก็มาปิ้งย่างครับผมกินน้ำอัดลมดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบครับอย่าเพิ่งรำคาญครับจะบอกว่าสำหรับคลิปนี้อย่าเพิ่งรำคาญนะ ยังไม่จบนะ <laughs> โอ้โหเขายันหินไว้อันนั้นเป็นการแก้เคล็ดใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเป็นหินอ๋อ
แต่ถ้าเป็นการแก้ผ้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
จะเป็นอีกแบบหนึ่งต้องนอนก่อนถึงจะแก้สะดวก โอเคอันนี้จบของจริงแล้วดีกว่า <laughs>
ไม่รู้จะไปถึงไหนแล้ว
สำหรับคลิปผามะนาวครับผม คลิปผามะนาวก็ จบเพียงแค่นี้ครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ดูจนจบก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้สับอะไรก็สับไปเถอะ
อยากจะ dislike ก็ได้นะครับ
ครับผม โอเคครับจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ